ก็กราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะผมซึ่งวันนี้เราก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า World of Stand อีกเช่นเคยนะซึ่งวันนี้ก็จะสังเกตได้แล้วผมนะว่าหน้า UI ทั้งหมดมันเปลี่ยนไปนั่นก็หมายเหตุเลยนะผมนะว่า map นี้มันได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนะ สำหรับหน้า UI ทั้งหมดเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปอันนี้จะเป็นอะไรเนี่ยเป็นการ combat นะผมนะก็น่าจะเป็นการใส่ passive อะไรสักอย่างหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคอันนี้ก็จะเป็นทางด้านแก๊งนะผมนะ อันนี้ก็จะเป็น status นะผมนะหรือว่าเวลาแบบว่าการเช็ค ทุกอย่างนะผมว่าเราค่าอะไรไปเท่าไหร่นะผมนะ อันนี้ก็จะเป็น setting อะนะ โอเค นะ ก็จะมีประมาณนี้นะผมนะ world คืออะไรอะ โอ้ world คือการแบบว่ากดเข้าโดเมนแบบ ไม่ต้องแบบ teleport ไปเลยนะผมนะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเมืองต่างๆครับผมนะเอ้า มันเพิ่มเข้ามาใหม่แล้วนะผมนะ นี่ไง ไคลโล นะผมนะเมืองนี้ผมไม่รู้เลยว่ามันอยู่ที่ไหนแต่ว่า ไปที่คฤหาสน์โจสตาร์กันนะผมนะคือแบบว่าจุดเริ่มต้นของทุกคนต้องอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะผมนะคฤหาสน์โจสตาร์ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าการแบบมาใส่โค้ดเฉยๆนะผมท่านผู้ชมนะคือรู้สึกว่า Stand ที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยมันมีเยอะมากครับผมนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Star Platinum ที่สามารถ rework ด้วยนะผมนะ โอเค เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพวกลงดันนะผมนะอ๋อนี่ไงท่านผู้ชมนะ คือแบบว่า คือแบบพวกผลึกพวกก้อนหินอะไรเนี่ยคือมันคืออะไรนะผมนะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะผมนะพวก emerald อะไรพวกนี้ไปใช่ปะ มันสามารถทำอะไรได้อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม น่าจะเป็นการอัปเดต Stand หรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะโอเค ท่านผู้ชมนะคือผมก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ย มาใส่โค้ดนะนี่โค้ดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมท่านผู้ชม นี่โค้ดแรกก็จะได้ของตามนี้เลย Legendary Shiny Arrow พวก Special Stand นะผมนะโอเคโค้ดที่2นะผมนะโค้ดที่2ก็จะเป็นไคโลนะผมนะ โอเคของที่ได้ก็จะเป็น ตามนี้เลยนะผมนะ โค้ดที่3ครับผมนะท่านผู้ชมโค้ดที่3โค้ดที่3ก็จะพิมพ์คำว่า chapter 2ครับผมถ้าสมมติว่าใครไม่อยากพิมพ์แบบว่าให้เสียเวลาผมนะก็จะมีใต้ล่างคลิปด้วยนะผมท่านผู้ชม โอเคโค้ดนี้ใส่ไม่ได้ครับผมใส่แล้วนะคือมันจะเป็นโค้ดแบบ ตั้งนานแล้วนะผมนะเวเทอร์24นะโอเคท่านผู้ชมคือสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม ก็คลิปหน้าก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะผมนะคือคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะ พาท่านผู้ชมเนี่ยมารีวิว Stand ครับผมนะแล้วก็จะสอนดำเนินเนื้อเรื่องต่อไปเลยนะผมนะผมท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมนี่ของที่ได้จากโค้ดก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมนะโอ้โหเยอะมากสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายผมจุตกดจุตกดบโลจุกุดฟ้าด้วยครับผมบ๊ายบาย